ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญยอดนิยม ไม่เคยเสื่อม ซึ่งเป็นเหรียญที่ประชาชนทั่วไป แสวงหาและต้องการมากที่สุด สำหรับเหรียญ1 บาทครุฑ หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญ1 บาทปี 2517 ซึ่งเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการ ด้วยความเชื่อ ในพญาครุฑ ที่มีอิทธิฤทธิ์สามารถปกปักรักษาและคุ้มครองภยันอันตราย เป็นเหรียญที่ไม่ต้องปลุกเสก เหรียญ1 บาทครุฑ ท่านใดที่มีจำนวนมากๆแล้วอยากจะแบ่งปัน ก็สามารถติดต่อพูดคุยได้ เหรียญ1 บาทครุฑ ที่มีสภาพ UNC หรือไม่ผ่านการใช้ หรือผ่านการใช้น้อยที่มีลักษณะของขาแว่น สังเกตได้ที่ขาแว่นถ้าขาแว่นสมบูรณ์ ก็จะมีราคาสูง เหรียญไม่บุบไม่บี้ไม่มีรอยช้ำ ราคาเหรียญละ100 บาทหรือท่านใดที่มีจำนวนมากๆ100 เหรียญ หรือ50 เหรียญ ก็สามารถ ติดต่อหรือพูดคุยได้100 เหรียญ 15,000 บาท และสภาพของเหรียญ ก็มีผลต่อราคา สภาพสวยสมบูรณ์ก็มีราคาที่สูง